สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงสถานการณ์ยูเครนและ รัสเซียล่าสุดกันนะครับ เพราะว่าจากการเจรจาหลายรอบเนี่ยก็ยังไม่บรรลุผล เลยนะครับ ระหว่างยูเครนและรัสเซีย จริงๆแล้วข่าวที่ออกมาเนี่ยจากฝ่ายของ ซี เอ็น เอ็น ก็ดี หรือจะเป็น Fox News ก็ดี หรือจะเป็นของ ทาง บี บี ซี ก็ดีเนี่ยก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า มันเป็นข่าวปลอมเป็นข่าวที่ fake news นะครับ เพราะจริงๆถ้าท่านอยากจะฟังข่าวที่เป็นข่าวแท้ ก็ต้องฟังข่าวทาง อาร์ ที หรือสปุตนิกนะครับ ก็หรืออัลจาซีราเพราะจริงๆแล้วข่าวพวกนี้ที่ออกมาเนี่ยต้องเป็นข่าว fake news เพราะว่าเราอยู่ในแพลตฟอร์มของ เอ่อคือรั้วลูปหรือว่าแลนเนี่ยของอเมริกานะครับ ทุกอย่างที่เราใช้เนี่ย นะครับ มาเข้าเรื่องกันตรงที่ เรื่องการเจรจาระหว่าง ประธานาธิบดี นะครับยูเครนกับรัสเซียคือปูตินกับเซเลนสกี้นะครับ จากหลายๆครั้งนี้ต้องบอกนิดนึงว่าการเจรจาทั้งหลายๆรอบเนี่ยที่ไม่จบเนี่ยก็เป็นเพราะว่าประเทศอเมริกานะครับ คือผู้ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในการควบคุมในการ control ชักใยนะครับ เพื่อไม่มีการตกลงหรือจบนะครับ ก็ เบี่ยงไปเบี่ยงมาอ้างไปอ้างมานะครับ ในหลาย ๆ เรื่องถ้าลำพังเซเลนสกี้เองตัวตลกนักแสดงเนี่ยก็คงจะจบไปนานแล้ว แต่ด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ต้องบอกแล้วเป็นแผนของอเมริกา คือต้องการให้ปูตินเนี่ยเป็นอาชญากรสงคราม และต้องการนำปูตินเนี่ย ขึ้นศาลโลกในส่วนหนึ่งและก็ประณามในสหประชาชาติ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะพูดถึงแผนลอบสังหารปูติน ในความเข้าใจของผมตอนนี้นะครับ ก็คืออย่างเขาเนี่ยสุไลมานีนะครับก็คือนายพล นะครับสุไลมานี ของทางอิหร่านเนี่ยก็ถูกลอบโจมตีโดยมอสซาดนะครับของทางประเทศอิสราเอลนะครับ โดยมีการหลอกล่อ อ่านะครับ ให้ไปเจรจาที่ประเทศอิรัก ในส่วนนี้อย่างที่ผมพูดก็คือ เซเลนสกี้เนี่ยพยายามจะให้ประเทศอิสราเอลเนี่ยเข้ามาไกล่เกลี่ยเป็นตัวกลาง แล้วก็จะเชิญ ปูตินหรือ ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเดินทางไปที่อิสราเอล ผมบอกเลยนะครับ ปูตินเขารู้ครับเขาไม่ให้ค่ากับเซเลนสกี้หรอกครับ เพราะเขารู้ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ทางเซเลนสกี้เนี่ยตั้งใจและวางแผนเอาไว้ เพื่อที่จะลอบสังหารนะครับเพราะบทเรียนที่ผ่านมานี่ก็เห็นอยู่ อย่างเออร์โดกันของประธานาธิบดีของตุรกีก็ดีนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะยืดเยื้อเพราะว่าจริง ๆ แล้วปูตินเนี่ยเขาไม่ให้ราคากับเซเลนสกี้แน่นอน เพราะถ้าในเงื่อนไขในข้อตกลงต่างๆเนี่ย ไม่บรรลุหรือไม่ไม่พร้อมนะครับเขาก็ไม่อยากเจรจาเหมือนกับอเมริกาเนี่ยนะครับ ที่ ไม่ว่าจะเจรจาอะไรกับจีนก็ดี จะเจรจากับอะไรกับรัสเซียก็ดี ก็ดึงแล้วดึงอีกนะครับ ดึงแล้วดึงอีก ดึงแล้วดึงอีก มีข้อแม้คือทุกอย่าง ซึ่งจริงๆ เรื่องนี้ปูตินเขารู้ดีนะครับ ว่า ทาง อิสราเอลเนี่ย ที่จะยื่นมือเข้ามาไกล่เกลี่ยก็คงไม่กล้าเพราะว่าอิสราเอลเองเนี่ยณวันนี้ปัจจุบันเนี่ย เขาเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ลุกลานประเทศซีเรียประเทศหลายๆประเทศสนับสนุนนะครับในการลุกลานรวมถึงลุกลานเพื่อนบ้านอย่างประเทศ อย่างปาเลสไตน์นะครับก็ต้องบอกก่อนนิดนึงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าทั่วโลกทุกอย่างที่เกิดขึ้นและวุ่นวายทั่วโลกนะครับเกิดจากประเทศอเมริกาล้วนๆเลยครับเพราะประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ลุกลานนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่น เพียงเพื่อหาทรัพยากรนะครับทีนี้เซเลนสกี้เองเนี่ยเดิมทีเขาก็เป็นชาวยิวนะครับก็ชาวยิวเองเนี่ยก็อยู่ในรัฐยูเครนเนี่ย ประเทศยูเครนเนี่ยก็อยู่ประมาณ ล้านกว่าคนนะครับซึ่งจริงๆอิสราเอลเนี่ย หรือชาวยิวเนี่ยนะครับก็ต้องบอกนิดนึงว่า เอ่อเขาก็ต้องการที่จะปกป้องนะครับปกป้องคนของเขาแต่แน่นอนเขาก็ต้องคิดหนักนะครับเพราะว่าเดิมทีที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้กันนะครับว่าใครทำอะไรกันบ้างแต่ที่ไม่พูดออกมาทางสหประชาชาติหรือเปิดเผยออกมาเนี่ยคือมันไม่มีประโยชน์นะครับมันไม่มีประโยชน์แต่ณปัจจุบันนี้เราเห็นว่าปูตินเนี่ยหรือทางฝ่ายจีนก็ดี ที่เป็นพันธมิตรกันแน่นแฟ้นนะฮะ ก็พยายามที่จะเปิดเผยเรื่องราวต่างๆว่า ใครทำอะไรที่ไหน นะครับต้องบอกก่อนนิดนึงว่าแผนเนี่ย มีการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอนเพราะต้องการที่จะให้ปูตินเนี่ย ไปเจรจากับ ตัวเองก็คือเซเลนสกี้ที่ประเทศอิสราเอลโดยให้อิสราเอลเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยแต่แน่นอน ผมยืนยันได้เลยว่าปูตินเขารู้ครับเพราะฉะนั้นไอ้แผนลอบสังหารที่จะเกิดขึ้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นและไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เพราะว่าปูตินเองเขาก็ไม่ให้ราคาทางเซเลนสกี้อยู่แล้ว แล้วข่าวที่บอกว่าทาง ปูตินหรือว่ารัสเซียเนี่ยพลาดพลั้งหรือเพลี่ยงพล้ำเนี่ยไม่สามารถยึดได้จริงๆแล้ว ต้องบอกว่ารัสเซียหรือปูตินเองเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะบุกเข้าไปในเมืองครับเขาเพียงแต่ล้อมนะครับล้อม เอาไว้นะครับโดยใช้ขีปนาวุธอย่าง ที่ล่าสุดที่เราเห็นว่าการใช้ขีปนาวุธคินซาวนะ ที่ยิงจากเรือนะครับเรือรบนะครับ เข้าไปโจมตี แหล่งหรือเก็บคลังอาวุธต่างๆที่ใต้ดินแล้วก็ในห้าง สรรพสินค้าที่ทาง หน่วย งานทหารของ นีโอนาซี ของ อิสราเอลของอเมริกาเนี่ยนะที่ปลุกปั้นขึ้นมาเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ในห้างเนี่ยครับก็ต้องบอกก่อนว่าก็เป็นลูกที่สองที่ยิงไปถล่มนะครับก็สำหรับเรื่องนี้ผมขอ ให้เพื่อนๆติดตามดูนะครับว่ามีความความพยายามเหลือเกินที่จะ ผลักดันให้ ปูตินเนี่ยเดินทางไป นะครับทำข้อตกลงที่ประเทศอิสราเอลซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเห็นของผมนะครับ หากท่านคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามหากคิดว่าไร้สาระก็ขอข้ามไปครับขอบคุณครับ